ครับหลังจากที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเตรียมจัดสร้างศูนย์รับบริจาคโลหิตร่วมกับทางเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับซึ่งก็ใช้งบประมาณสักล้านเศษๆนะครับเพิ่มช่องทางการรับบริจาคโลหิตให้เข้าถึงง่าย แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาโลหิตขาดแคลนนะครับวันนี้ร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงมาเรียมเจตนาจันทร์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สถานการณ์โลหิตตอนนี้ของจังหวัดจันทบุรีเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ตั้งแต่เดือนมิถุนามากรกฎาสิงหาเนี่ย
ครับ
มันจะมีการออกหน่วยเยอะขึ้น แล้วก็จะมีวันสำคัญ มีวันเฉลิม
ฮะ
ค่ะ ก็เลยจะสถานการณ์เลือดดีขึ้นค่ะตอนนี้
ครับ ครับ แล้วก็หลังจากที่มีการเตรียมที่จะจัดสร้างศูนย์รับบริจาคโลหิตที่เซ็นทรัลจันทบุรีอันนี้เราคาดหวังกับศูนย์รับบริจาคแห่งนี้ยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ค่ะ ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ว่าที่โรงพยาบาลมีปัญหาเรื่องที่จอดรถมาก
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้มันมีการก่อสร้างหลายจุดนะคะ
อืม
ก็ที่จอดรถมันก็ยิ่งหายไป
ครับ
มันก็เลย ปัญหาหลักๆของผู้มาบริจาคเลือดก็คือเรื่องของที่จอดรถนี่แหละค่ะ
อืม
การอำนวยความสะดวกในเรื่องที่จอดรถ มันมีปัญหา บางคนมาวนหลายรอบ ไม่มีที่จอดก็ไม่อยากมาแล้วค่ะ
ครับ
วันหลัง ซึ่งที่จอดรถมีสำรองไว้ให้อยู่จำนวนน้อยค่ะ
อ่า
คือมันมีอยู่บ้างเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าทยอยกันมาก็จะพอได้อยู่
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดมาตรงกันหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่มีที่จอด อันนี้เป็นปัญหาสำคัญค่ะ
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกิดถ้าหากว่ามีศูนย์รับบริจาคที่เซ็นทรัลจันทบุรีใครก็ตามแต่ที่ไปใช้บริการห้างเซ็นทรัลอาจจะไปเดินอยู่แถวนั้นแล้วก็เตรียมตัวที่จะมาบริจาคก็อาจจะสะดวกมากขึ้นกว่ามาที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเซ็นทรัลจันทบุรีเป็น shopping mall ขนาดใหญ่แล้วก็มีที่จอดรถเยอะ
ครับ
แล้วก็สามารถทำกิจกรรมได้หลากหลาย เพราะว่ามีร้านค้าร้านอาหารอะไรมากมายที่สามารถ
ครับ
สมมติว่าถ้ามาเป็นครอบครัวก็คนนั้นไปช้อปปิ้งคนนี้มาบริจาคเลือดอะไรแบบนี้มันมีความสะดวกอยู่
อืมครับ
ไม่ว่าจะมาเป็น คนเดียวหรือว่ามาเป็นครอบครัวหรือว่าจัดเป็นกลุ่มย่อยหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อืม อืม
มันก็เลยมองว่าถ้าเรามีศูนย์รับบริจาค
ครับ
โลหิตที่นั่นที่เปิดเป็นประจำแบบ ทุกวัน
ครับ
ไม่ใช่ลักษณะของการไปออกหน่วยเป็นครั้งคราวเนี่ย
อ่า
น่าจะดีค่ะ
ครับ
น่าจะช่วย จัดหาเลือดได้เพิ่มขึ้น ช่วยลดปัญหาเรื่องโลหิตขาดแคลนได้ค่ะ
ฮะถ้าหากว่าตรงศูนย์แห่งนี้แล้วเสร็จเนี่ยคาดว่าน่าจะรองรับผู้ที่มาบริจาคโลหิตได้ต่อวันสักกี่คนครับคุณหมอครับ
ตอน เนื่องจากว่าห้องเนี่ยเป็นห้องขนาดไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเรา
ครับ
มี การบริหารจัดการที่ดีซึ่งคิดว่าเราจะใช้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการจัดคิวเรื่องของอะไรพวกนี้เข้ามาช่วยด้วยแล้วคิดว่าเรื่องของความเครียดในการรอเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเนื่องจากว่า
ครับ อืม อืม
ถ้าสมมติว่ามีมาหลายคนก็อาจจะไปเดินช้อปปิ้งก่อนอะไรแบบนี้ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะก็คิดว่า
อืม ฮะ
สมมติผู้บริจาคมาเวลา 50-60 คนเราก็ยังรับได้อยู่นะคะเราจะมีเตียงบริจาค4เตียงใช่ค่ะ
ครับ ครับ อืมฮะถ้าไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์รับบริจาคแห่งนี้หรือว่าที่โรงพยาบาลก็ตามแต่คนที่เขาสนใจอยากจะไปบริจาคเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
การเตรียมตัวก็คือถ้า
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกว่าเราสบายดี
ฮะ
อย่างผู้หญิงก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีรอบเดือนหรือว่าเป็นหวัดหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่ได้ทานยาอะไรที่เป็นข้อห้ามเช่น
ครับ
ไม่สบายกินยาฆ่าเชื้อหรืออะไรแบบนี้ค่ะโรคประจำตัวบางโรคสามารถบริจาคได้นะคะเช่น
อืม ฮะ
ความดันไขมันโรคเกาต์เบาหวานอะไรที่เป็นน้อยๆทานยาน้อยๆคุมดีๆเนี่ยก็สามารถบริจาคได้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอไม่ต่ำกว่า5ชั่วโมงนะคะหลีกเลี่ยงอาหารที่มันจัดเพราะว่ามันจะทำให้พลาสมา
อืม ฮะ
สีขุ่นต้องทิ้งอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมครับครับ
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็
ครับ
สามารถมาบริจาคเลือดได้ส่วนเวลาเปิดปิดถ้าเป็นในธนาคารเลือดที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ตั้งแต่
อา
8:30 นถึงทุ่มครึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเป็นที่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมี ประกาศอีกทีนึงนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นประมาณสัก
อา ว่าจะเปิดให้บริการวันไหนเวลาไหนครับ ครับ
เที่ยงถึง 6 โมงเย็นอะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับในส่วนของงบประมาณก่อสร้างตอนนี้ยังต้องการเงินบริจาคหรือว่าการสนับสนุนอีกสักประมาณเท่าไหร่ครับคุณหมอครับ
ต้องการค่ะในส่วนของการปรับปรุงพื้นที่นะคะ
ครับ
ตามที่เราจัดงานแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมเราต้องการงบประมาณ 1.2 ล้านค่ะกลมๆประมาณ 1.2 ล้าน
ครับ กลมๆฮะ
ตอนนี้มีแล้วเนี่ยประมาณ ร่วมๆ 700,000ค่ะก็ยังขาดอีกประมาณ
อืม
500,000 นะคะ
ครับครับ
ก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมตรงนี้เพราะว่า งานบุญแบบนี้คงไม่ได้มีบ่อยนะคะ
อืมใช่ๆครับ
เราคงมีสาขานี้สาขาเดียวแหละ ในระยะอีก 10-20 ปีเนี่ย
อืม
คงยังไม่ได้มีเปิดสาขาอื่น
ฮะ
ค่ะ
ก็อยากให้มาร่วมประวัติศาสตร์กับเราเนาะ
ครับ
จะเป็นคนละ5 บาท 10 บาท100 บาท 1,000 บาทได้หมดเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้จริงๆจะว่าเยอะก็ไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่าคนจำนวนเยอะแต่ว่า
ก็ได้ ครับ อืม
ช่วยกันบริจาคคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยก็
อืมมันก็มาก
ใช่ค่ะ
อา แล้วมีช่องทางไหนบ้างครับคุณหมอครับขออนุญาตครับ
ก็ตรงนี้สามารถ ร่วมบริจาคคือตรงนี้เนี่ยเราได้ทำ MOU กับ
ครับ
หอการค้าจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีนะคะก็จะเป็นทางด้านหอการค้าจังหวัดจันทบุรีจะเป็น
ครับ
ตัวแทนภาคประชาชนในการดำเนินการรวมทั้งในเรื่องของการเปิดบัญชี
อืม ครับ
รับบริจาคเงินตรงนี้นะคะ
อ่า
ก็จะมีบัญชีกสิกรไทยสาขาโรบินสันจันทบุรี
อืม
เลขที่บัญชี 162
ครับ
1643920 ค่ะ
162164
3920
3920
3920อันนี้กสิกรไทยนะครับหรือว่าถ้าหากว่าจะสอบถามก็คงจะติดต่อไปที่
เป็นกสิกรไทยใช่ค่ะ
หอการค้าจังหวัดจันทบุรีก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ ครับได้ครับวันนี้ตรวจสอบเท่านี้ครับคุณหมอครับเอ้า
มี ไลน์ของหอการค้าก็เป็น
มีเบอร์ไหม ครับ เบอร์อะไรครับคุณหมอ
จะเป็น HORCHAN 2547
อ๋อนี่เป็นไลน์ใช่ไหม
Line ID ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
สามารถสอบถามได้ค่ะ
จ้ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ